สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องท่านนะจ้ามื้อนี้ตอนสวยๆจ้าตอน41โมงจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ศูนย์เด็กเล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า นี่เห็นมากับหมู่จ้าพี่น้องจ้า ถ้าเด็กน้อยออกมากินข้าวก็สิมาแจกขนมเด้อจ้าบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวก็สิให้เบิ่งบรรยากาศภายในศูนย์เด็กเล็กไปก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศในศูนย์เด็กเล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยว น้องท่านสิพาย่างเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่จ้ะ เป็นเครื่องเล่น ของเล่นเด็กน้อยจ้ะเด็กน้อยก็สิอยู่ในตึกนั่นจ้ะพี่น้องจ้ะ มีตึกเดียวด้วยจ้ะนี่อยู่นี่ จักหน่อยเพิ่นก็สิปล่อยออกมากินข้าวอยู่ในโรงอาหารจ้ะนี่จ้ะโรงอาหารเพิ่น เพิ่นก็ได้แต่งกับข้าวไว้แล้วจ้ะน้องทันแอบไปจอบเบิ่งเมื่อกี้นะจ้ะเนาะเดี๋ยวถ้าคุณครูเพิ่นปล่อยเด็กน้อยออกมาเฮาก็สิ เข้าไปแจกขนมพร้อมตอนที่เด็กน้อยกินข้าวนะจ๊ะ เด็กน้อยก็สิอยู่ในหันจ้ะ บ่ทันได้ปล่อยออกมาเทื่ออีกจักหน่อยก็คือสิปล่อยออกมาแล้วล่ะจ้ะนี่ ลมเย็นดีจ้ะ ลมเย็นดีเดี๋ยวทาเบิ่งไปได้หน่อยออกมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้อตอนนี้จ้ะ นี่จ้ะกำลังลังออกมาเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มายืนต่อแถวนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาแจกนะคะ เอาให้น้องก่อนก็ได้ปุ๊บเดี๋ยวก็จะให้หมูแจกได้จ้ะนี่ จะได้คนละอย่าง เจเล่อันนึงแล้วก็ขนมอันนั้นอันนึงแล้วก็ขนมอันนี้อันนึง
ยืนไว้ต่อแถวมาต่อแถวมาเป็นสองแถวมา
ไหนคนแรกยกมือขึ้น
โอเค
คนแรกเยอะจังเลย
เอาให้ไปทีละเอาให้ไปเลย
ได้แล้วเอาใส่กระเป๋า
ได้แล้วเก็บใส่กระเป๋านะคะ โอเคค่ะ
สามอันเลย
ยืนต่อนี่
โอ้กล่องมาจากโฟกัสกัน
เอาไปใส่กระเป๋าไว้นะอยู่ในกระเป๋า
นี่จ้ากระสิบประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เมื่อกี้กับลูกโตไปแจกซอยคุณครูกับโอ้ จำมั่มอยู่จ้ะนี่
เอาวินนั่งทำไมเราวิน
เดี๋ยวแจกเป็นทีละคนทีละคนนะจ๊ะเนาะนี่ จ้าวันนี้เด็กน้อยก็ไปกินข้าวอยู่ในโรงอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยถ่ายคลิปท่านในบ่ท่านแน่กะขอโทษด้วยจ้าเด็กน้อยแตกสวดๆจ้าจ้าสำหรับคลิปนี้น้องท่านก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องท่านพาทัวร์ในเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย